ค่อยๆคุณเห็ดปวก
โอ้ย
เห็ดปวกคัก
โอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวกไฟครับพี่น้องพี่น้อง
ออกของไง
โอ้ย ป๊าดขากะใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
ป๊าด
โอ้ย
โอ้มันหมานค่ะ
ดูครับ
เด้อพี่น้องมีหลายดอก แม่น หลายดอกจะขาวไข่ขาว
ไข่ขาวดอกใหญ่ครับ โอ้
สองดอกเลย
โอ้โอ้ โอ้พี่น้อง
สองตูมสองตูม
ฮะ
จ๊ะเอ
โอ้
๋
ยพุ่น
คู่แปด
คู่ จะ โอ้
อุ้ย
ย
หมานกับหมานโพดบัดนี้ อุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะมื้อนี้ก็พาเขาโคเขาปลาคือเก่าแหละค่ะพี่น้องเลาะบ้านคือเก่า กะ บ่ไกลปานใดเด้อค่ะมื้อนี้ใกล้เติบอยู่ แต่ว่าเฮาก็ขี่มอไซค์มาเนาะ
เมียนครับ
มาเลาะเบิ่งอ่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกเพิ่นออกเนาะค่ะกะลองไปลุ้นไปชมกันเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเฮาสิหมานส่ำใดเนาะ แต่เขามาแล้วเฮาก็มาพอละค่ะดอกบักอย่างใหญ่เธอเลยเลยพี่น้อง
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้เมืองโอ้ยดอกบางไงเลยนะครับนี่
โอ้ยไงจนหล่มเนาะ
แมน
ว่านมาบ่หอดค่ะ
โอ้ย
นี
ว่าว่าสิมาอยู่เนาะ
่ โอ้
โอ้ดอกบางไงเลยครับ
ดอกเดียวปนอิ่ม <laughs> แต่เมื่อคืนนี่ปนแซ่บแซ่บเลย
แมนปนร่วมกับเห็ดไข่เห็ดระโงกครับเมื่อคืนที่เขาหาได้มา
แม่นค่ะได้บักหลายเลย
ที่เข้ามาหาได้ <laughs> เลาะป่าแถวบ้านขี่รถมาประมาณยี่สิบโลครับ
<laughs>
ก็บ่ถือว่าใกล้แห้งปานใด
มา ทีนี้ก็มานแล้วมานมาแล้วมันมานมันมาน
หมานมาแล้ว ต่อหมู่เด้อบัดนี้เด้อ
ต่ออยู่แล้วค่อยเห็นอีก
บ่
อ้าวงาม
อยู่หม้องใดล่ะ
มาเห็นสิ เห็นเนี่ยก็เห็นเลย
นะ จุ่มหรือบ้าน
โอ้งามบ้านงามกำลังงะ
นะ โอ้ไปครับ โอ้ยสวยงามแห้งครับพี่น้อง
สวย
สวยๆเลยกำลังงามครับ
เห็ดละโงกใหญ่เนาะ
แมน
บ้านเห็ดละโงกดงเลยค่ะนี่
แต่ว่าแมนละโงกดงแล้วครับ
แม่นไง
ใหญ่แห้งครับ
ไงแห้ง
มึง สามดอกนี่แกงอิ่มพอดี
อืม
มึงครับโอ้ย
อืมเอากระสิพอไปหนาดอกเนาะ
แมน สิบ่มีซ้ำนี่ละวะ
แม่นจ้ะ ไปตามไปลุ้นกันค่ะพี่น้อง นี่สิได้เฮ็ดหยังแน่เนาะ
แมน งด
อืมหอม
ออกเดินทางไกลครับพี่น้อง
<laughs>
งดเนี่ยจะข้าว
ตรงนี้งดแน่
รอเงินเดือนออกก่อน <laughs> พอได้สู่ชีวิตต่อไปครับพี่น้อง เดินทางไกลหลายกับบ่ไหวถึงค่ากินค่าอยากค่าน้ำมัน ภาระอีกเยอะครับพี่น้องไปลุ้นไปชมนกกันครับ สิมานเห็นยังแน่แรกๆกับมานเห็นละโงกแล้วครับ
จับเอาเด้อ
เห็ดปวกจิก
เขาบ่ได้
ปวกดอกเดียวครับพี่น้อง
งามคักอืม
งามๆครับอุ้ยมา
ไข่เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง ระโงกหยังเนาะนี่เนาะ
เหลืองอัก
พออีกได้ทั้งหน้า สองสามไข่ ระโงกขาว ยาวไปทางหน้ามีอีกตุ่มหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ใช่
โอ้ยอยู่ใกล้ตึก
พอรู้บ่ อ๋อพี่น้อง เสียดายขาเลยเก็บมานำ หล่มอยู่ จุ่มเห็ดไข่เขียวครับ
ขาใหญ่ครับ
เขียวครับเห็ดปวก ฝนก็สิตกพี่น้องตกแต่เมื่อคืน พายุเข้า
น้องระโงกแดงค่ะ
โอ้ละโงกแดงครับละโงกแดง
โอ้ สีแดงสีส้มอมตรง
โอ้ ยนี่ครับ
ระโงกสูง
สวย
หรือว่าระโงกแดง งามงาม แต่เพิ่นบ่มีหลายดอกค่ะ
สองดอกก็สุดยอดแล้ว
อุ้ย
ครับ
ขาเพิ่นลึก
สวยๆเลย อืม
อืม งามแฮง หมู่บ่ใหญ่ มาลองหาพ่อหมู่ใหญ่เพิ่น
หาเพิ่นแกงครับพี่น้อง มันมันแล้ว มาเห็ดปวกแดงไง ดอกเดียวโอ้ยสำเห็ดปวกตาบเลยครับ วีบ
โอ้
วีบพี่น้อง
ย แต่มีดอกเดียว
โอ้ย
โอ้ย
ดอกไงอีหลี
เออ
ปลาเห็ดตัวปวกตาบเลย
อุ้ย เพิ่นผัดบ่มีหมู่เนาะพี่น้อง้
โอ ย
อืม เดี๋ยวเด้อ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วมื้อนี้พี่น้อง
ขอของไง
โอ้ย ป๊าดขากะใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
ป๊าด
โอ้ย
โอ้มันหมานค่ะ
ดอกเดียว
คนอิ่มเลยนี่
<laughs> เห็ดกอครับ
ป๊าดกอได้ยังไงอะพี่น้อง
พี่ดอกนึง พอซี่เลยครับพวกนี้ ไปพี่ อีกตุ้มนึง
แสดงว่าเห็ดก่อออกเลยพี่น้อง เริ่มเห็น ตุ่ม
เริ่มเห็นนี่นะครับเห็ดกอ
กอกำลังตะมุตะเมะเลย โอ้ยตัวนี้ของกินขาหายจุ
เอาเป็นหมู่เลยครับบัดนี้เห็ดกอครับพี่พี่ดอกพี่ก้น
อ้าวดอกพี่น้อง งามงามค่ะ
ของเสียบครับของเสียบ
ตัวนี้เอาได้บ้าง
ได้แข็งดีอยู่ ไปครับเป็นหมู่เลย โอ้
งามกำลังงามค่ะ
หลังเพิ่นจะออกซ้ำๆ
แม่นจ้ะกำลังก็คือเห็ดหลังเหละ
เห็ดกอหลังซ้ำ
เดี๋ยวเขาเอิ่นว่าเห็ดกอหลังสำ หลังเหละหลังอ่อน
เฮ้ย โอ้ยดอกงามงาม
เพิ่นมือดอกซื้อกัน
โอ้ยพี่น้องนี่ โอ้ยเลี้ยงเลย นี่ครับ
อ๋อ
เห็ดทั้งตูมทั้งบาน
เนี่ย จ้า
เฮ้ย อุ้ยครับ ไปเลยอุ้ยตุ่มนี่ ตุ่มหน่อยเพื่อก็มี นี่บ่ อุ้ยอย่าครับไปมึงครับ อุ้ย
งามเลย
ดอกใหญ่ๆเลยครับ
เรื่อยๆตัวนี้เป็นจะได้โอ้แข็งอยู่
ขาหาย
หน่อยตัวนี้
ไป อุ้ยตุ่ม ฝนถึงแน่ครับพี่น้องสิเปื้อนแน่
มวนโอกลูก ผุนดอกไงเลย
ครับโอ้ย จานบินจานบินครับพี่น้อง
แสดงว่าเริ่มออกเห็นเรื่อยๆเนาะ
แม่น แห้งแน่แห้งแต่จีหลายครับพี่น้อง
งามแห้งเลย
ดินยังเปียกแห้งอยู่
จ้ะงามงาม
โอ้ ตัวนี้เขาเอิ่นกอ
ตัวนี้ออกกอลังเขียวลังสิ
แม่น
สิออกม่วงๆซ้ำๆจุ่มกัน
นี่ครับ
อ้า
เอาเก็บ
ขาใหญ่ ไข่เขียวค่ะดอกงามแห้งตัวนี้ มีหลายดอกเด้อพี่น้องมีหลายดอก
เริ่มเห็นอีกแล้วครับ
แม่น หลายดอกจักสีสองจักสีสามเด้อ
ไป
เอาสีต้นไม้อยู่ต้นไม้
นะครับ ขอสู่เฮ็ดเลยครับเมื่อนี้บัด
อืม
นี่ครับ
ส่งคือจะหมาน
หมานอยู่แล้ว อยู่บ้านเราก็หมาน แน่กับหมานได้แกง
ทุกคนเด้อบัง
แน่กับหมานได้ป่นแน่กับหมานเต็มตาครับพี่น้อง โอ้ย
อุ้ยไข่ขาวไข่ขาว
ไข่ขาวดอกนี้ครับ โอ้
สูงบอกเลย
โอ้ โอ้
อู้
โอ้พี่น้อง
สองตูมสองตูม จ๊ะเอ๋
อ้าวเก็บตุ้มแรกก่อน โอ้บ่แม่นตุ้มดอก
โอ้ สองงะ
<laughs>
นี่ตูมหน่อยกัน อันนี้บ่ใหญ่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ เอาสิ
นี่ อุ้ยสามตัว
ฮะ
จ๊ะเอ๋
โอ้ยฝุ่น
อื้อคู่แปด
คู จะ
เอายัง
เอาแล้ว มันจะดอกเดียวพี่น้อง
อุ้ย มันเห็ดไข่ขาว อืมว่าแต่เห็ดไข่เขียวที่แรก
ล้างออกก็งามดอก
เกลือขี้ตมมุนอกลูก
ไปเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ไปเลยสุด บ้าน
เขียวผัดดอกงามเนาะ
ดอกงามครับครับเห็ดไข่เขียว
ผัดบ่เหลือง ผัดเห็ดไข่ อันผัดเห็ดกอผัดม่วนอกลูก
อืม
ต้นนั้นมันออกแก็บดินถูก
มึงครับพี่น้องบรรยากาศ อากาศมืดครึ้มแห้งครับ โอ้เห็ดละโงกขี้เถ้าเฮ้ย เฮ้ย พี่ละโงกขี้เถ้า นี่ครับเดี๋ยวเก็บเลยเด้อ เก็บแล้วก็ต้อง เอาไปอันนี้กันพี่น้องไปหลอกเอาก่อนเดี๋ยวเพิ่นเปื่อนหมู
ป๊าดตัวนี้เป็นหมู่
เป็นหมูเลย เป็นหมูเลยพี่น้อง
หวานเลยค่ะนี่ หวานกรอบอร่อย
ไม่มีกลิ่น
บ่มีกลิ่น มีแต่ความแซ่บ เมื่อคืนก็ป่นใส่หมูเยอะดอกเนาะ เห็นหลายเนาะ ก็ออกเป็นบางช่วงคือกัน อืมคู่นี้สวยมาก
ขาวกับพอแล้วสมกับพอแล้วครับเหลืองกับพอแล้วดิครับ พอสูงอกเลยมื้อนี้
เหลืองบาน จ้ะ
ละโงกขี้เถ้าหากินยากเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ว่าสิออกมาง่ายเด้อ บ่คือเห็ดรวมทั่วไปเนาะ
ออกเป็นยามคือกัน
แม่นบ่ค่อยพอปานใดครับนี่ไปกูพุ่นนี้ครับ อู้
อันแล้วว่าบักพี่ปวนกับล้นเต็มโขกอยู่
ว่าแต่จุ่มเห็ดละโงกเลย
อยู่สูงมาผลเนาะ
พี่น้องเก็บกับเมืองน้ำเด้อ ขี้เถ้า ครับเห็ดเบื่อกับต่างกันนะครับพี่น้อง สิออกเท่าๆดอกคุยๆออกอีกแล้วครับเห็ดไข่ขาวอุ้ย
ตั้งเออเลยอยู่ป่าสมิจ้าใครไปไหนกันไหน
บ่ได้มาทางนี้
โอ้ย
อุ้ยพี่น้อง
อืม
สองคือเก่าครับ
เถินเถินอยู่ อุ้ย
อุ้ยนี่ครับดอกใหญ่ๆเลย อุ้ย
สุดยอด โอ้ยเห็ดแค่ขาวปลานี่ออก
นี่ครับ
ยังงามเลย นี่
ไปเอา
โอ้
ไข่ละโงกครับบัดนี้ต่างคนต่างพ่อครับ นี่ครับไข่ ไข่ละโงก
ฮะแมนบ่
เมียนบ่
คือเป็นตุ่มๆบ่
เมียนอยู่นะ ไม่รู้ โมโห พาเลย พาเครื่องเลย ละโงกขาว
แม่นละโงกขาว
พาเลยครับพาพิสูจน์เลยครับบ่มั่นใจครับ
พิสูจน์เลย แม่นจ้ะ
แมนครับนี่
นี่เห็นบ่แม่นนี่กับอันนี้สิว่าปั้นหมองนี่
แมน แมนเพื่อที่เต็มเลย ดอกแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
พอให้ปลูกไฟ
ไปตามไปเมืองครับพี่น้องเห็ดปลวกไฟมีจักดอก โอ้ย
ม่วนเพิ่น
เท่าหมด
ออกก่อนเพิ่นก็เฒ่า ต้นออกหลัง แข็งดีอยู่เด้ ขาบ่ยาว นี่
ออกหมูบ่ใหญ่ดอกดงเต็มที่ก็ประมาณห้าหกดอก
จ้ะ บ่คือดวงสายเพิ่น ขาสั้นๆ อืมไข่จุ่มบ่อย่างงามเลยพี่น้อง ไข่ขาวนี่ไข่เขียวมัน
เห็ดฐานครับ ฐานแท้เด้อพี่น้อง
ความเห็น แม่นบาดเฮา
อันป้อมขาเพิ่นสิออก สีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ อันนั้นเห็ดถ่านป้อม จีดีเด้อเด้อพี่น้อง
จุ่มให้ไข่ขาว อุ้ยโยโยโย
ตรงนี้ครับ เอิดยืนเตือนเถินอยู่ งามงามงามครับ ไข่เขียว แม่นบ่บ่แม่น เห็ดเบื่อ อืมคุหมดล่ะ
รู้สึกว่าเลี้ยวไปเห็นเห็ดไข่เขียว จิก
ปวกยังคือปวกน้ำแกงเนาะ
ปวกจิกปวกดอกเดียวถ้าเบิ่งเด้อขาดำ กอหลังส้มส้ม
จังคนเหยียบเนาะ
อยู่ในหนทาง ออกจ้ำ ดินเลย ว้าดอกนี้งามแห้งค่ะ
อืมแมงมุมแมงมุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งาม
สีแดงเป็ดเลย
เลี้ยงมาเลยเด้อบาทนี่
ไป เต็มตาแล้วเข้ามานี่ โอ้ย
กำลังตุ้มค่ะแดงงามเลยพี่น้อง
อืม
อืม
กำลังงุ่มเลย
เสียเลยแหละ
โอ้สิดอกอีพอ
บ่ทันขึ้นหนาเนาะ
แม่ครับ
แต่บ่หนาแต่ก็มีเลี่ยงซีเลี่ยงหาค่ะ อืมดอกบักแน่
อืม
กิ่งคงคิ้ว
เต็มมือครับพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
หักเลย
นี่ จ้า
ดอกนึงครับ บางดอกก็สิแว่งแน่ครับพี่น้อง
พี่
เห็ดละโงก
โอเคมาเร็ว
งูขาวครับ
แล้วหกกับพออยู่แล้วค่ะบางทีพอไข่แน่พอจุ่มแน่พอบ้านแน่
แมน
เดี๋ยวแต่ ดวงดีก็ได้ ถือว่าได้ประมาณอยู่ค่ะมื้อนี้ดวงดีอยู่เนาะ
แมน
พอเฮ็ดหลาย
เกือบบ่ได้ออก ออกบ้านครับพี่น้องมื้อนี้
เต็มตาพี่น้อง ว่าสิบ่ออกได้เพราะฝนตก
เพราะว่า ฝนตกครับ
นี่เฮ็ดของเรา <laughs> หมานแล้ว ก็สิไปหอดรถก็สิ เต็มพอดี
รถที่เฮ็ดเบื่อคุณได้จุ่มหนึ่งทั้งใน
ตัวไหนไหนโอ้ ล้มล้มเนี่ยเป็นตาเฮ็ดปวกออก บ่โดนดอก เนาะ
เอาสากนี่ละ
<laughs>
เลาะบ้านเพื่อเจอครับพี่น้องเพื่อฟุก ฟุกก้อนข้าวสากเนาะ
ตัวนี้ก็ฟุกแล้วล่ะนี่เต็มตา
มาเฮ็ดไข่ดอกบักใหญ่เลยอย่าเหยียบไม้เด้ เห็นบ่
ไข่เขียวค่ะพี่น้อง
สุดๆครับ อุ้ยดอก อู้
นี่
มันขาอู้ดอก
สมบูรณ์แบบนี้ ละงูค่ะ โอ้โหนี่
นกเหลือง
เอ้ยเหลืองสม
เห็ดไข่ทางงาม แต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
มีพอ ทั้งขาวทั้งเขียวเนาะงาม
ถูกเห็ดอีหลีครับมื้อนี้
สีออกเออ
สิออกก็แห้งแต่พอครับพี่น้อง
นี่เลย
ฝนก็สีเหลื่อมนี่ครับพี่น้องดอก แข็งเลย
มันออกหมู่ใหญ่ก็เอิ้นหมู่เพิ่นซอยกันเก็บ
โอ้โหดอกครับมึงขาเด้อบัด พูดนะอู้พูด อู้ย
โหยอยู่
เอามามึงไกลๆด้วย อีบขา อีพ่อ ใหญ่ก็โปมือครับขา เอาสุเก็บเด้อพี่น้องเก็บทานกับงามโพโล โอ้ย
ตัดผิดค่ะ ว่าเฮ็ดไข่พิโจงามๆเลี้ยวหันไปทางขาทางแข้งอีพอี
เขียวครับ มีแต่ตุ่มใหญ่ๆเลยมึงนี่ อ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย ไปพี่ ใบใหม่ออกเนี่ยฮะ
ดอกนั้นให้แต่ไง
นะ
เออ
เอาใบใหม่ออกเนี่ยบ่มีหมองลงเออ
อื
อืม
อดอกหมานกับหมานโพดบัดนี้ โอ้ย
ไป
มึงไปเบิ่งดอกนั้นก่อน
ไป ฮะ
ค่อยๆคุณหยุดปวก
โอ้ย
เห็ดปวกคัก
โอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวกไฟครับพี่น้อง
โอเคโอ้ยหมานหมาน
แม่นเท่ๆเอ้า เหมือน
โอ้ยอันนี้ก่อนเอาเห็ดไข่ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยขาแม่
ไปเล่น พูดเพิ่นพอเห็ดปวก สาม เห็ดหยังล่ะเอาเก็บมาเลย เดี๋ยวเห็ดปวกสิหาย
โอ้ยเห็ดเบื่อ
เอา
เว้ย
นี่ครับเห็ดปวกไฟสามดอก ดอกใหญ่ๆเลย
ป้านี่ ป้านี่หมูบ่ใหญ่เนาะ
แม่นหักดอกนี่อลังการแห้งครับดอก อู้
ว้าดขายาว ดอกแข็งดีค่ะ เฮ้ยหมานอยู่เด้อ
กระดอกใหญ่ดอกงามครับอุ้ย
ค่ะ เพิ่นย่างไว้เพิ่นบ่เห็นดอกเพิ่นเผาคนมองหนึ่ง
แม่น
ไข่กำลังขึ้นเลยเนาะ
แม่น
มีแต่งามๆค่ะ บานใหญ่ตุ่มแน่
กลับแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ไว้แล้ว ละโงกขี้เถ้าครับ
แต่จุงอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บจากนี้ไป
นั่นเฮ็ดไข่
เฮ้ย เอา
<laughs> เกือบเหยียบ
มาพี่ โอ
โอ้ย
้ย มันบัง
เกือบแล้วนะดีนะขอเลี้ยวเห็นก่อน
อืม
ดอกบักงามหนึ่งคือ อู้
เกือบแล้วครับพี่น้อง <laughs> บังใบไม้ โง่ขี้เถ้ากับเป็นโมเลย จะตูมเลยกำลังเสียบครับพี่น้อง
ลองเอาปนมาขึ้นก็เสียบดีเหนียวดี
เสียบ มันกึดกึดกึดดี
อืม
เงี้ย
อุ้ย
นี่พุ่นดอกนึง
พี่ก็บ่เหยียบเพราะอันนี้ก็บ่เห็นคือกันออกเลี่ยงเลย
แห้งออกแห้งพอครับจะตู้มึงหมามเลย
เราสิทำการหลอกเด้อนี่
งานต้องรอ
เอาออกไปเอาก็หลอกออกสิปอกไปเรื่อยจนกว่ามันสิขาวหมดพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง
ไปเปื่อนหมูพุ่น
อืมว้าว
มีมองแวงเลยอีกสองดอกครับนี่มองใส่บ่ตาบัดครับออกจากป่าแล้วครับกลับเหือนแล้วครับเมืองความมันของเราหล่นตาเลยครับ
แน่นแน่นเน้นเน้น
แน่นๆเลยครับนี่ตาใหญ่เด้อครับพี่น้อง
มันมีใบใหม่พอใบ
เมียน
มันค่ะ
ไปกินข้าวกันครับเดี๋ยวจะสิไปจบคลิปอยู่ใส่นี่หิวข้าว
พี่น้องหลังจากที่
กินข้าว
กินข้าวกินน้ำเลี้ยวเนาะค่ะ
เที่ยงครับ
จากกระตาเนาะ
เมียน
ให้พี่น้องเบิ่งงามๆค่ะโอ้ยหมานคักเด้อค่ะ
หมานอยู่ครับมื้อนี้หมานสุดๆเลยมึงเห็ด
สุดยอดเลยเห็ดสำหรับเห็ดหวานเฮาเนาะบ่คิดบ่คาดบ่คิดว่าสิหมานส่ำนี้ค่ะอันนี้เห็ดปวกไฟเห็ดปวกไฟยักษ์เฮาก็ได้เนาะดอกใหญ่
ละโงกกับหมาน เมียน เมียน
เห็ดไข่ก็ได้หลายเติบค่ะเห็ดไข่เขียวเห็ดไข่ขาวเนาะเห็ดไข่เขียวนี่สิได้หลายแน่แล้วก็เป็นเห็ดกอค่ะเห็ดระโงกขี้เถ้าเนาะ
เมียน
ได้อยู่กำหนึ่งใหญ่ๆเลยค่ะนี่เห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกเหลืองค่ะไข่เห็ดระโงก
โงกสม
แม่นจ้ะถือว่าหมานสุดๆเนาะอันนี้คือเห็ดระโงกสมระโงกแดงเนาะแต่ว่าอาจเพิ่นสิไต่ไปยามคืนก็บ่จักเนาะค่ะเพราะว่าบ่เห็นเป็นหมู่ใหญ่แหมสำหรับคลิปนี้ถือว่าหมานสุดๆค่ะพี่น้องนี่สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะบ่คิดว่าสิหมานปานนี้เนาะ
อู้แดดแดด <laughs> มาจบอยู่บ้านครับ
ค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปครับ
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เนาะหมานยางคักเลยมื้อนี้เต็มกระตายไง
หมานสุดๆครับพี่น้อง
แม่นเต็มกระตายไงหมกปอก